สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายครับ รายงานตัว รายงานเมื่อไหร่ได้เรื่องแน่นอน ได้รถสวย ได้รถดี ได้รถปีใหม่ ใหม่น้อยๆ ที่สำคัญ limited มากคันนี้ เป็นตัวพิเศษ เป็นรุ่นพิเศษของ Ford Ranger นะครับ 4 ประตูออโต้สีเทาปีจดทะเบียน 2018 สวยๆ ไม่วิ่งมาเพียงแค่ 50,000 โล เพราะฉะนั้นพี่ๆ เพื่อนๆ อยากได้รถแบบนี้ ทรงแบบนี้ เท่ๆ แบบนี้ เครื่องดีๆ เนียนๆ แน่นๆ เกาะถนนดีๆ แบบนี้ ติดต่อสอบถามต่ายได้ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี เบอร์โทรต่ายนะครับ 094-556-1036 เบอร์นี้มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน ที่สำคัญเดี๋ยวเราชมกันว่าสวยสดงดงามเนี่ยมันเป็นยังไง และพร้อมจำหน่ายจริงๆ ซึ่งเรทผ่อนอัตราต่างๆ เดี๋ยวต่ายอธิบายภายในคลิปนี้ม้วนเดียวจบ ทีเดียวจบ ครั้งเดียวจบ 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่แน่นอนครับผม ไป ครับผมคันนี้เป็นเจ้า Ford Ranger กระบะ 4 ประตูตัวสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเกียร์ออโต้คันนี้เนียนๆเลยนะ สีเทาเข้มเทาดำเนี่ยแหละ สวยๆ ปีจดทะเบียน 2018 มาในรุ่น Limited นะครับ ตัวพิเศษตัวนี้คันนี้ใช้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีดีเซลเทอร์โบนะครับ เพราะฉะนั้นแรงม้าตอบสนองพี่ดีแน่นอน เดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องห้องโดยสารห้องทุกอย่าง เซ็นเซอร์หลังที่กันชนมา 4 จุด มาในตัวเลยนะครับ กล้องหลังอีกต่างหากนะ คันนี้ใช้คำว่าทุกอย่างจริงๆ perfect จริงๆ สมบูรณ์แบบจริงๆ ที่สำคัญวิ่งมาเพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นเอง ใช้งานน้อยปี 2018 เจ้าของรถมือเดียวออกห้าง เนี่ยแหละรถบ้านแท้ๆ รถสวยๆเบาะสวยๆพวงมาลัย control ต่างๆ สวยๆ เนียนๆ อยู่ภายในหมด ภายในห้องเครื่องเดี๋ยวเราเปิดกัน แต่ที่สำคัญคันนี้จดทะเบียน 2018 ตายจำหน่ายเพียงแค่ 619,000 บาทเท่านั้นเอง 619,000 บาทเท่านั้นเองปีคันนี้ออกป้ายแดงนี่แตะล้าน วันนี้จำหน่ายกันแค่ 619,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับบ้านได้แน่นอนอัตราผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาท 7 ปี 6 ปี 11,000 บาท 7 ปี เนี่ยแหละครับ เข้าใจตรงๆ เข้าใจง่ายๆ ซื้อสดซื้อผ่อนไม่ใช่ปัญหาพี่ ยิงกลางหาต่ายได้ 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่แน่นอน และที่สำคัญอยู่จังหวัดไหนที่ไหนทำงานอยู่ต่างจังหวัด ก็ซื้อรถกับต่ายได้ ขอให้บอก ขอให้บอก ขอให้บอกเถอะ เดี๋ยวต่ายจัดการส่งธนาคารไปเซ็นถึงที่ ส่งรถถึงหน้าบ้าน ให้พี่ๆ ให้เพื่อนๆ ให้ทุกๆคนมีเป็นเจ้าของ Ford Ranger Limited 2,000 ออโต้ดีเซลเทอร์โบคันนี้ได้แน่นอนปะห้องเครื่อง ห้องเครื่อง ห้องเครื่องสวยมาก ฟอร์ดก็มาตัวแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรเปิดปุ๊บขาครับ เนี่ยแหละเครื่องยนต์เล็กลงนะครับ 2,000 ซีซีดีเซลเทอร์โบนะครับ 180 แรงม้าเกียร์ automatic อัตราเกียร์นี่ 10 speed ใช้คำนี้เลยอัตราทดเกียร์ 10 speed เพราะฉะนั้นคันนี้ได้เล่นถึง 10 เกียร์ ตอบสนองแน่นอนนะครับ ปลอดภัยไหมต้องปลอดภัยเพราะเราขับเองเนี่ยรับช่วงล่างดีๆ ช่วงล่างเกาะถนน 10 เกียร์ 180 แรงม้า 2,000 ซีซีดีเซลเทอร์โบ สวยแน่นอน S-Max พร้อม ทุกอย่างพร้อมในคันนี้คันเดียวกล้องหลังเซ็นเซอร์ เกียร์ออโต้ขายแค่ 619,000 บาทเท่านั้นพอ เครดิตดีฟรีดาวน์ 11,000 บาท 7 ปี 12,000 บาท 6 ปี ซื้อสดเอารถกลับบ้าน เดี๋ยวโอนให้จัดให้ทุกอย่างไป ห้อง โดยสารนี่เลยนี่เลยครับ ห้องโดยสารสวยๆเลยเบาะหนัง cruise control ปุ่มควบคุมเครื่องเล่นเครื่องเสียงแอร์วิทยุเครื่องเล่นเครื่องเสียง ทุกอย่างมีหมดนะครับ เกียร์ automatic 10 speed บวกลบที่ด้ามเกียร์นะหัวเกียร์นั่นแหละ ใช้คำว่าหัวเกียร์แล้วกัน จุดชาร์จไฟพร้อม เพราะฉะนั้นอยากรู้อะไรเข้ามาหาต่ายนะครับ control กลางเก๊ะกลางใช้คำนี้ ควบคุมความเย็นได้ เพราะฉะนั้นแช่เครื่องดื่ม แช่เครื่องชูกำลังใช้คำนี้แล้วกัน สบายพี่แน่นอน ปี 2018 วิ่งมา 50,000 โลต่ายจำหน่ายเพียงแค่ 619,000 บาท พี่น้องทั้งหลายที่อยากได้ฟอร์ดแบบนี้เรนเจอร์แบบนี้นะครับ ตัว limited เกียร์ออโต้เครื่อง 2,000 เทอร์โบ 180 ม้า เนี่ยแหละ 619,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ 11,000 บาท 7 ปีเท่านั้นพอพี่ติดต่อสอบถามต่ายได้โดยตรงเลยครับ 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่แน่นอนครับผม สวัสดีครับ